สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาดูฝั่งคุณกันก่อน ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ดูเป็นพลังงานของคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเองดี อืม บางคนตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินนะคะ พุ่งทะยานพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า บางคนมีพลังงานของ communication กำลังพุ่งทะยานเข้ามาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือถ้วย มีใครบางคนอาจจะส่งข้อความมาขอโทษ เด็กถือถ้วยเนี่ย แต่ดูเหมือนพลังงานของบางคนคุณอาจจะปิดกั้นนะคะ หรือเป็นพลังงานบางอย่างที่ไพ่หนึ่งไม้ใบนี้ไม่รู้สึกว่ามีข้อความที่ถูกส่งมาแต่ไม่ถึงคุณอาจจะเป็นพลังงานของฝั่งคุณเองที่รู้สึกว่า อยากนิ่งๆกับสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากจะรีบ ไม่อยากจะไปไขว่คว้า ไม่อยากจะใส่ passion ของตัวเองลงไปเยอะแยะกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแน่วแน่เด็ดเดี่ยวกับการที่ดูแลตัวเองกับการสร้างความมั่นคงในชีวิตของตัวเองพยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความรัก หรือความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อความรักความสัมพันธ์กับใครสักคน ไพ่ในอดีต ไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ อืม ไม่รู้สึกว่าคุณผ่านช่วงเวลาที่เป็นวิบากกรรมมาได้แล้ว คุณผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ไพ่หกไม้เป็นไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ Strength เป็นไพ่ของความเข้มแข็ง หนักแน่นมั่นคง คุณผ่านมันมาแล้วอะแล้วตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเอาตัวเองไปดีลกับ กับอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณไม่นิ่งอีกนะคะ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ห้า ห้าดาบ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ มีพลังงานของใครบางคนกำลังเครียดเป็นกังวลกับการที่จะเข้ามาหยิบยื่น commitment ให้กับคุณนะคะ ทำให้สถานการณ์ตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คิดหาทาง คิดหาหนทางอยู่นะคะ มาดูไพ่หนึ่งไม้ใบนี้กัน อืม มีกำแพงบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่าข้อความจากใครบางคนไม่ได้ถูกส่งมาถึงคุณ หรือถูกส่งมาแต่ไม่ถึงคุณ แต่ว่าก็ยังมีพลังงานที่ยังพยายามนะคะ ยังพยายาม ที่จะหาหนทางทางออกให้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่เกิดขึ้น เหมือนมีพลังงานของใครบางคนที่มีความขึ้นขึ้นลงลงในขณะที่พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะนิ่ง สงบนิ่ง หนักแน่น มั่นคง แน่วแน่ นะคะ พลังงานของเขาเดี๋ยวก็ฮึดสู้เหมือนมีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในอนาคตบาง บางเวลา ก็รู้สึกท้อแท้ รู้สึก เคว้งคว้าง ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่จะนำพามาซึ่งอนาคต ที่ที่ต้องการจริงๆหรือเปล่า คุณจะยังอยู่ตรงนั้นเพื่อมองเห็นอนาคตสิ่งนี้ของเขาหรือเปล่าที่เขาอยากจะเอามามอบให้กับคุณอะไรประมาณนี้ บางอารมณ์ก็รู้สึกเคว้งคว้าง บางอารมณ์ก็รู้สึกมั่นใจ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันนะคะ ใครบางคนพลังงานในช่วงนี้แหละ ยิ่งพลังงานของคุณนิ่งจะเป็น จะยิ่งเป็น ช่วงเวลาสำคัญที่จะให้คนคนนี้ได้ คิดพิจารณาไตร่ตรอง ต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นช่วงของการรับบทเรียนนะคะ เป็นช่วงที่ดีในการ รับบทเรียน ทำความเข้าใจกับบทเรียน มีพลังงานของคนที่จะ ใช้เวลาตรงนี้ในการที่จะเปลี่ยนแปลง ทัศนคติทิศทางความคิดของชีวิต ที่เขาอยากจะให้เป็นที่เขามองเห็นตัวเองนะคะ Death เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิก ไพ่ สรุปเป็นไพ่ เจ็ดดาบไม่รู้สึกว่ามีพลังงานมากมายเลยที่ อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณ มองไม่เห็นมันในตอนนี้ มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในขณะที่คุณพยายามที่จะนิ่งไม่ไม่รับรู้ข้อมูล ข่าวสารใดๆจากใครทั้งนั้น อืม มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายเลยเบื้องหลัง ที่คุณมองไม่เห็นมัน นะคะมีพลังงานของใครมากมายกำลังต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อคุณ เพื่ออนาคตที่เขาจะยังมีคุณอยู่ นะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ไม่ได้รับรู้หรือไม่ไม่ได้ใส่ใจไม่พยายามไปมองหาข้อมูลตรงนั้นเลยด้วยซ้ำเนี่ย พลังงานทางฝั่งเขานะคะไพ่ใบแรกคือไพ่สามเหรียญมีพลังงานของคนที่ มีความตั้งใจที่จะสร้างรากฐานที่ดีให้กับตัวเองเพื่อเป็นพื้นฐานที่ดีให้กับอนาคตที่มั่นคงในอนาคตอะค่ะ อืม เหมือนมีพลังงานของคนที่ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะกลับมาอย่างแน่นอน ยังไงก็จะต้องไปต่อกับคุณอย่างแน่นอน จะต้องสร้างครอบครัวใช้ชีวิตกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อืม The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ดูเหมือนจะเป็นพลังงานที่ทำได้ด้วยนะคะ อืม ดูพลังงานทางฝั่งเขาสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ถึงแม้ว่าจะมีช่วงบางบางช่วงอารมณ์ที่ รู้สึก เคว้งคว้างเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึก ไม่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าเป็นแค่บางช่วงอารมณ์เท่านั้น เพราะพลังงานทางฝั่งเขาค่อนข้างที่จะหนักแน่นกับสิ่งที่ ที่ทำอยู่เหมือนกัน บางคนพยายามที่จะโฟกัสกับการทำงานทำงานเก็บเงิน หนักมากๆนะคะ อืมมีพลังงานของ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดการกระทำที่มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนไปนะคะ พลังงานของเขาที่ขึ้นมาเนี่ยไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิกไพ่ของการ transformation ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็การกระทำนะคะ ราชาถือถ้วย ราชาถือไม้ พื้นฐานดวงเป็นไพ่เด็กถือเหรียญบางคนในตอนนี้มองว่าตัวเอง มี offer ที่ยังไม่ไม่มั่นคงไม่หนักแน่นพอ ที่จะพาคุณไปสู่จุดที่ที่เขาต้องการได้ ในจุดที่เหมาะสมมอบมอบสิ่งดีๆต่างๆที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะบางคนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงจุดนั้น อืมบางคนรู้สึกว่า คุณเป็น โอกาสที่ดีที่หนักแน่นที่ เป็นโอกาสที่ทำให้เขารู้สึกโชคดีอะค่ะ ที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา บางคนในอดีต มองไม่เห็น แต่ว่ามองเห็นแล้วเนี่ยเพิ่งมามองเห็นอะไรประมาณนี้ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ The Moon นะคะไพ่ของชาวราศีมีนบางคนเนี่ย มีช่วงอารมณ์ที่รู้สึกว่า รู้สึกไม่แน่นอนไม่รู้สึกกลัวว่าวันหนึ่งคุณจะไม่อยู่ตรงนั้นรอดูความสำเร็จของเขา รอดูความสำเร็จที่เขาจะเอามามอบให้กับคุณให้กับความสัมพันธ์นี้ ก็เลยมีพลังงานที่จะอาจจะติดต่อมาด้วยอารมณ์ ด้วยอารมณ์ตรงนั้นนะคะ หนึ่งไม้ อยากมั่นใจว่าคุณจะยังอยู่ตรงนั้น อยากมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คุณจะ รอดู รอรอรับมันนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นเรื่อง ของการเงินความมั่นคง การงานหรือการเงินนะคะแปดเหรียญ อืมแต่ว่ามันกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนบางอย่าง ในเรื่องนี้แหละ ในชีวิตของเขานะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณอยู่นิ่งๆของคุณอย่างเงี้ยถูกแล้ว คนคนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการรับบทเรียน ในช่วงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ ที่ให้เขา ตัดสินใจต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นจะเป็นบทเรียนที่ดีอะค่ะ ที่ให้เขารู้จักคิดเรียบเรียง เรียบเรียงความคิด วางแผนชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ของชาวราศีกุม ไพ่ของความหวัง อืม ความหวังที่จะทำให้เกิด ความฉลาด ความคิดนะคะ ความคิดที่ แตกออกเรื่อยๆอะ รู้สึกว่ามัน กว้าง กว้างขึ้นเรื่อยๆ เปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ จากที่แต่ก่อนอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คิดมุมเดียว มองโลกในมุมเดียว แล้วมุมนั้นอาจจะเป็นมุมลบๆด้วยซ้ำ แก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาเพิ่มโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ เป็นบทเรียนที่ดีเลย บทเรียน บทเรียนสำคัญ ที่ทำให้มีพลังงานที่จะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆคือราชาถือเหรียญเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะเป็น ตอนนี้นี่นี่คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เด็กถือเหรียญ เป็นเด็ก และสิ่งที่อยู่ในใจของเขาความคาดหวังที่เขาอยากจะเป็น คือราชาถือเหรียญ ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ที่เขาจะสามารถมอบให้คุณได้ นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ อืม ตัวเขาเองมีความแน่วแน่แล้วว่าถึงจุดหนึ่ง ต่อให้เขาจะไปอยู่ในจุดที่ มีความมีอำนาจกับทุกสิ่งอย่างในชีวิตของตัวเอง มีเงินทองมีความมั่นคง แต่ณวันนั้นเขาจะกลับมาเป็นแมว แมวตัวน้อยของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าณวันนั้นเขาจะมีทุกอย่าง นี่ นี่คือความคิดความตั้งใจของเขานะคะ ถึงแม้ว่าณวันนั้นเขาจะมีความมั่นคงในตัวเองแล้ว แต่เขาจะไม่ ไม่เอาพลังงานตรงนั้นมา มาอยู่เหนือคุณ เขาจะยอมคุณนะคะ อืม มาต่อไปมาดู ไพ่ข้อความกัน ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอกถึงคุณบ้างในวันนี้ อืม เห็นไหม you deserve so much more คุณเหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งที่ดี ดีมากกว่านี้ เยอะกว่านี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ เขาบอกว่าคุณดูดีมากกว่าที่เขาจำได้ ดูดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เขาฝันถึงการได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็น เป็นแค่คุณ มีพลังงานของคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครมาแทนที่ได้นะคะ แล้วเขา แล้วเนี่ยเขารู้สึกขอบคุณนะคะ รู้สึกโชคดีมากๆ ที่ได้เจอเจอกับคุณเนาะ เขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะคะ ที่เขาอยากที่จะกลับไปแก้ไขในช่วงเวลาที่เคยได้ใช้เคยได้มีร่วมกันกับคุณ ตอนนี้เขากำลังพยายามเรียนรู้ที่จะเติบโตในระดับจิตวิญญาณอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นพลังงานของคุณที่มีศีลเสมอกันกับคุณ แค่คิดว่าคุณมีคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกหึงหวงแล้วนะคะ ก็รู้สึกไม่โอเคแล้ว เขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่เขาอยากจะพูดออกมา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไงนะคะ เขามั่นใจมากเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันกับคุณอีกครั้ง อืม มั่นใจมากๆกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ทำอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาเหมือนเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ และเป้าหมายของเขาก็คือคุณนี่เองนะคะ จากที่ไพ่ขึ้นมาเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย